สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องตะวันปันอาชีพทุกท่านนะครับ วันนี้ตะวันปันอาชีพ จะพาพี่น้องมาดูเห็ดที่ทำจากฟางนะครับ หลังจากที่ทำมาประมาณ สิบแปด วันนะครับ ก็ได้เห็นดอกเห็ด เพราะว่าอากาศหนาวมาก นึกว่าจะไม่ออกแล้วนะครับ ตอนนี้เห็ดกำลังออกดอกนะครับ ออกดอกมาเรื่อยๆ เห็ดจากฟางนี้จะออกเรื่อยๆนะครับ จะไม่ออกมากเหมือนกับไอ้ทำจาก กากมันนะครับ แต่มันจะออกมาเรื่อยๆ ออกมาให้เราเก็บได้เรื่อยๆ เก็บได้นานๆนะครับ สูตรนี้เหมาะสำหรับที่เราจะทำไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ แต่ถ้าจะทำ เป็นอาชีพต้องทำเยอะนะครับ ต้องทำเยอะ แล้วก็ฤดูที่เหมาะสมที่จะทำเห็ดฟางนะครับ ก็คือช่วงฤดูร้อน เห็ดฟางแต่เขาจะได้ออกได้ดีกว่านะครับ สำหรับปีนี้รู้สึกว่าจะหนาวมาก ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนี่หนาวมาก จนแทบคิดว่าเห็ดจะไม่ออกนะครับ การจับเม็ดของเห็ดจะจับเม็ดออกเป็นชั้นๆนะครับ ตามด้านข้าง ด้านบนที่เป็นหน้าชั้น ก็จะเริ่มโผล่ให้เห็นนะครับ
อีกสักหน่อยสั้นจัดมันก็ คนดูเวลามันสั้นมันก็ดูวิเดียว
สำหรับการทำเห็ดฟาง จากฟางข้าวนะครับ ก็ ทำให้พี่น้อง ได้ดูในคลิปนี้ แล้วต่อคลิปต่อต่อไปก็จะเป็นการเปิดดอกของเห็ดนางฟ้านางลม ที่ผมออกจากฟางข้าวเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องตะวันปันอาชีพ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับ ดูเป็นกำลังใจให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม